สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาตัดสับปะรดที่ปลูกลงในกระถางกันค่ะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยทราบนะคะว่าสับปะรดสามารถปลูกลงในกระถางได้ แล้วก็ปลูกง่ายมากเลยนะคะ อย่างสับปะรดต้นนี้นะคะ นุ่นปลูกลงในกระถางขนาด สิบสาม นิ้วค่ะ โดยใช้จุกของผลสับปะรดปลูกค่ะ การดูแลรักษาก็ไม่ยากนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเป็นหลักค่ะ ร่วมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก น้ำหมักฮอร์โมนค่ะ เสริมด้วยไตรโคเดอร์มาเดือนละหนึ่งครั้ง และก่อนตัดหนึ่งสัปดาห์ เราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เพื่อให้สับปะรดมีความหวานมากขึ้นค่ะ นอกจากจะปลูกง่ายแล้ว สับปะรดยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ ลดการบวม และยับยั้งการเกิดมะเร็งด้วยค่ะ และถ้าเราต้องเลือกสับปะรดมารับประทานให้อร่อยนะคะ เราต้องดูอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกก็คือก้านค่ะ จะต้องไม่ใหญ่นะคะ ไม่เหี่ยว ไม่ดำ ไม่เป็นจุด ไม่เป็นราค่ะ จุดต่อมาก็คือตาของสับปะรดค่ะ จะต้องใหญ่อวบอิ่มนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะต้องเป็นสีเหลืองทองค่ะ แปลว่าสับปะรดเนี่ยสุกแล้วนะคะ จุดต่อมานะคะก็คือจุกสับปะรดค่ะ ลักษณะจุกของสับปะรดเนี่ยจะต้องยาวนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของสับปะรด คือสับปะรดลูกนี้จะต้องหวานกรอบอร่อยแน่นอนค่ะ คราวนี้เราก็มาถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ เรามาปอกสับปะรดกันเลยค่ะ อ้อ อย่าลืมนะคะ ตัดจุกสับปะรดเอาไว้ปลูกครั้งต่อไปได้เลยค่ะ และนี่คือผลงานของเราสับปะรดสีน้ำผึ้งหวานหอมกรอบอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ